โอกาส <coughs> เอามือลงสาขหน่อยบ่ได้ อันอื่นดอกมื้อนี้ หลวงตา เมื่อนครพนมสามคืนสี่คืน คือการก็ไปเป็นเดือนนี่ละ <coughs> ความรู้สึก คือการกับพ่อกับแม่ ใครมีลูกมีเต้าไปไสกะสร้าง ไปหน่อยๆคืนก็คือโดน เพิ่นห่วงลูกห่วงเต้า อันนี้ก็คล้ายๆเดียวกัน ลูกเต้าที่อยู่ฉันจังใดน้อยัง อยู่กันจังใดน้อก็คิดอยู่ <coughs> แต่ว่ามาฮอดแล้วก็ยังอยู่ดีสบายอยู่หลวงตาก็อิ่มใจ แต่ว่างานว่าสิแล้วบ่แล้ว ฟังเสียงหลวงตาฟังมื้อนี้เพิ่น ใส่ใหม่บ่ เลื่อยเนาะ ครูบาอาจารย์นั่งภาวนาอยู่แม่ชีนั่งภาวนาแม่พามก็ดี แค่ เออเออเออว่าซั่น เนาะ <coughs> บางรูปคันบ่เข้าใจก็อาจจะวุ่นวาย อาจจะนึกในใจว่าโอ้ยคือมาเฮ็ดยามนี่น้อปฏิว่า ความจริงหลวงตาว่าสิให้แล้วก่อนงานพุ่นนะ มันหัก ยากหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยบ่แล้ว <coughs> ก็ค่อยเฮ็ดเอา เราไม่ต้องวุ่นวายกับมัน มาเว้าเรื่องหูสาจังหน่อย หูนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ หูหนวกก็มี หูดีก็มี หูทิพย์ก็มี ใครบอกพื้นหูเนี่ย มีหลายอย่าง แต่หน้าที่ของหูก็คือได้ยิน ได้ยินเท่าหันหนึ่งได้ ได้ยินแล้วมันก็ดับได้ยินแล้วมันก็ดับธรรมชาติมันเป็นจังสัน บัดนี้เว้าเรื่องสิ่งที่คู่กับหูก็คือเสียง น่าอัศจรรย์หู หูคนแท้ๆยังเลือกฟังบ่เป็น เงิดบ่ เสียงหมอลำก็ได้ยิน เสียงเพลงก็ได้ยิน เสียงสรรเสริญเว้ามวลก็ได้ยิน เสียงด่าก็ได้ยินเงิดบ่ มันน่าสิเลือกเป็นแนวหูก็ดี เสียงด่านี่แห้งได้ยินชัด คันบอกหันสอนนี่บ่ค่อยได้ยินคักปานใด แต่คันโคตรแม่มึงว่าสลด โอ้ยทะลุหอดใจเลย จักมันเป็นอย่างเป็นจังสันยังเป็นตะเงิดยังวะ บัดนี้ความจริงก็โคตรแม่มึง สมมติ ไอ้เหี้ย ก็สร้าง โคตรแม่มึง สามพยางค์ โคตรก็เกิดดับแม่ก็เกิดดับ มึงก็เกิดดับจบเลยได้ ไอ้เหี้ย ไอ้ก็เกิดดับ เหี้ยก็เกิดดับ ดับแล้วเรียบร้อยนะ แต่คนเราชอบคุยขี้ คือกันกับ <coughs> ย่างไปไปพ่อ ขี่อยู่ในถนน ผู้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเลยว่าโอ้ยว่าซั่น เอาเสียมมาลูกขุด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 แล้วเคลียร์ขี่ลงไว้ แล้วก็เอาดินกบเรียบร้อยเบิดแล้ว บัดนี้ผู้มาน้ำหลังบัดนี้ ก็ถือกินขี่เพิ่นว่า ขี่ไผนอเพิ่นว่า มันอยู่ไสนอยังว่าอีกอยู่ เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวไป ไปเห็นหลุมอันที่เขาเจ้ากบใหม่ๆฮึบ่แม่นอยู่นี่บ่นอเพิ่นว่า เบิ่งลองเบิ่งก่อนนะ ขี่อีหลีบ่นอยังว่าอยู่ รถไปคุยขี่ขึ้นมา พอคุยขี้ขึ้นมาเท่านั้นเอง โคตรแม่ไผมาขี่ใส่แถวนี่เพิ่นว่า ไปด่าขี่ ด่าโคตรแม่ผู้มาขี่ แล้วก็จมอยู่จังเสร็จแล้วบัดนี้ ลองคิดดูโง่ไหม โง่บ่ หลวงตาว่าดับเบิลดับเบิลดับเบิลโง่ มันโผดโง่ เขาถม กบขี่ไว้แล้วเจ้าของไปคุยขึ้นมา แล้วมาด่าคนขี่บัด น่าคิดไหม ครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์ นี่แหละคนเป็นทุกข์เพราะโง่นี่เอง บัดนี้ใครคนบ่โง่เป็นจั่งใด อันผู้หนึ่งไปหอดเห็นขี่คือว่านี่แหละก็ ขุดหลุมเรียบร้อยกบขี่ไว้แล้ว บัดนี้ผู้ไม่ย่างไปบัดนี้ ถือกินขี้บัดนี้กลิ่นหนอกลิ่นหนอที่จมูกบัดนี้ กลิ่นหนอกลิ่นหนอที่จมูกย่างเสยเลย คือปราโมทย์ เนาะหลวงพ่อกุเนาะ คนมันโง่บ่จักถีบอีหลี คำด่าเกิดปุ๊บดับปั๊บ เกิดแล้วดับ ดับแล้วจะไม่เกิดอีก แต่คนโง่พอได้ยินปุ๊บ บัดนี้ก็จมละบัดนี้จมในใจเพิ่น จะไม่กูเปิดจะไม่กูอิ่ม จะไม่กูเบื่อ จักโคตรพ่อโคตรแม่ไล่ออกมาอยู่ใจหัน คนไม่เข้าใจในธรรมะเป็นอย่างนั้น ทีนี้คนบางคนเดินผ่านไป ไปเจอขี้ ปล่อยอยู่แบบแบบอยู่หมองขี้หัน แล้วก็ย่างไป ไปเห็นคนย่างมา จักขี่แม่ผู้ใดขี่ใส่หัน เว่ามันเขาฟัง จะมันบ่จักทีบจักแดนจะมันโคตรพ่อโคตรแม่มัน นี่ผู้หนึ่งนะนี่ไปพ่อขี่บกบได้ แต่ว่าย่างไป จมไป บัดนี้ผู้หนึ่งไปพ่อขี่บัดนี้ เห็นหนอเห็นหนอที่ตา รู้ว่าขี้ ก็ดับพอเห็นปุ๊บแล้วก็ดับเห็นปุ๊บแล้วก็ดับเห็นปุ๊บแล้วก็ดับ กลิ่นโชยมากลิ่นหนอกลิ่นหนอที่จมูกรู้สึกว่ากลิ่นก็ดับรู้สึกว่ากลิ่นแล้วก็ดับรู้สึกว่ากลิ่นแล้วก็ดับ คนโง่กับคนมีปัญญาต่างกันอย่างนี้ คนโง่เห็นอะไรได้ยินอะไรได้กลิ่นอะไรก็ไม่ได้ปัญญา ไม่ก่อให้เกิดปัญญา แต่คนฉลาดนี่จะเป็นดีครับ เว้าให้ฟังสั้นๆซะ ประวัติหลวงปู่จวน อยู่ผู้ทอก หลวงตาอ่านเบิ่งอ่านไปอ่านไปอุ้ยจะเป็นคักอีหลี แต่สมัยหลวงปู่เป็นหนุ่ม กำลังหนุ่มแน่นอยู่ว่าจันทอก มีแม่ออกสาวผู้หนึ่ง ผู้สาวผู้หนึ่ง คนข้างบ้านกัน แต่ว่าย่างผ่านหน้าบ้านไปคู่มือคู่มือ ยามตอนเช้า ไปหยังไปขี่ สมัยแต่ก่อนมันบ่มีห้องน้ำห้องใน ไปเรื่องเทื่อก็สิ่งเขียนเอิกไป ได้เสียมแล้วก็ไป บางมือบางมือก็บ่มีเสียมบ่มีหยัง ไปหอดวิทย์ บ้านแล้วก็มองใดพอบังได้ก็บังแล้วก็ขี่ นมจวนบัดเนี่ย เห็นคู่มือคู่มือเกิดหักเว้ย ผู้สาวผู้นี้คืองามแท้นอพันว่า พอเห็นแล้วหลด ไหลลงสู่ใจเลยอันความงามอันนั้น ลับตาก็เห็นเธอบัดนี้ มืนตาก็เห็นเธอ โอ้ยบัดนี้เฮ็ดจังใดบัดนี้มักแห้งซะแล้วเว้ย แล้วก็เที่ยวไปขี่คู่มือคู่มือ แต่ว่าบุญเพิ่นหลายครูบาอาจารย์ฟังเด้อ คนมีบุญ คนมีปัญญา บ่คือคนขี้โง่ เมื่อเกิดความรักในหญิงสาวนั้นอย่างแรง เพิ่นก็มาคิด เอ๊ะว่าซั่น เล่าเกิดนางไปขี่เพิ่นว่า ผู้สาวไปขี่ แล้วไปมักผู้สาวว่าซั่น หนุ่มจวนคิดได้บัดนี้ มันงามอีหลีบ่นอเพิ่นว่า หลงรักหญิงหลงรักหญิงสาว บ่กล้าคุยแต่หากหลงมัก เมื่อหลายมือหลายเว้นแหละมันก็ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนาะ เอาไปมามันก็เลย พันว่า มันสิงามเบิดสุอย่างบ่เนาะคนนี่พันว่า เบิดโตคนนี่มันสิงามเบิดสุอันบ่พันว่า เมื่อนึงก็ เล่าก็ไปขี่คือเก่า พอไปขี่แล้วก็กลับมา หนุ่มจวนก็เลยมาคิดคิดหลายมื้อหลายเว้นหลายเดือนหลายปีแล้วก็เลย เฮ้ งามอีหลีบ่นอม สวยจริงไหม เว้าแล้วเราลงเฮือนไปบัด ย่างไปหม่องเราขี่พุ่นบัดนี้ เงิดบ่ พอไปฮอดก็เราก็ขี่ใหม่ๆไหมก็ยังไอทวนๆอยู่ไหม พอไปเบิ่งคักๆแล้วเนาะนะขี่คนเนาะ ขี่บ่มีหลุมบ่มีหยังอะนะ หลังเทื่อหลังเทื่อก่อนมันก็ใหญ่ๆแหลกๆแม่นบ่ พอขี่เบงออกมันก็ ตกเปะลงใส่ขี้ดิน บัดนี้มันก็หมุนบัดนี้เกี่ยวกันอยู่ ปัจจุบันยุ่มปืดเฮ็ดรถปัดอยู่หั่น แหลมปิด ขี่ไหม พอไปเห็นแล้วปุ๊บหล่น อุ้ยเพิ่นว่า มึงมักผู้สาว มึงหักเขาหลาย มึงสิกินขี้เขาได้บ่เพิ่นว่า อันสอนเจ้าของกันนะ เอาแม่ขี้นี่ว่าซั่น เฮ้อเพิ่นว่า อันนี้คำเทศเพิ่นเองเด้นี่เฮ้อนี่ บ่เอาเพิ่นว่าเอ๊ะ มึงคือมักเขามันต้องมักฮอดขี้เขาแม่มันจังแม่นเพิ่นว่า เฮ้อบ่เอา บอกจังไดว่าเอาแม่ว่าซั่นเอาขี้เขาหั่นเพราะว่าเขางามแม่ว่าซั่นมันต้องงามฮอดขี้แม่คนนั่นว่าซั่น เฮ้อ ว่าจังไดก็บอกว่าจังไดในที่สุดเห็นขี้ ก็เลยเลิกรักเลย เห็นบ่ คนมีปัญญานะ ฝากถูกลูกถูกน้ำไว้แม่ซี่แม่พามก็ดี สะอ่อนขี่วันนี้แม่ ไปไปเบิ่งขี่อีหลีแล้วฮึเลยทีเดียว ออกบวชเลยเห็นบ่ หอดย่ามก็ออกบวชเลย อันนี้ประวัติความเป็นมาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่จวน เห็นบ่ อยู่ผู้ทอกพุ่น อันนี้ ผู้เห็นประโยชน์ ผู้ได้ประโยชน์จากขี้ก็มีหลายอยู่ บางคนบ่ถึงขนาดนั้นก็เอาขี้ไปใส่หันใส่นี่มันก็งามเติบอยู่ขี้ก็ดี เก็บออกพร้อมจากถนนหนทางเอาไปใส่ต้นไม้ต้นหยังมันก็งามขึ้นได้ขี้ก็ดี คนมีปัญญาได้ประโยชน์ทั้งนั้น แต่คนโง่ เสียงหยังก็บ่ได้ประโยชน์ กินหยังก็บ่ได้ประโยชน์ เห็นอะไรก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ แถมยังเกิดโทษคือราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเรื่องตาหูจมูกลิ้นกาย และใจเนี่ย จึงเป็นที่ไหลเข้าของบาปก็ได้ที่ไหลเข้าของบุญก็ได้เพราะเห็นทวาร จักขุทวารประตูตา โสตทวารประตูหู คานทวาร ประตูจมูก ชิวหาทวารประตูลิ้นกายทวารประตูประตูกาย มโนทวารประตูใจ อันนี้ธรรมะพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เบิด ถ้าผู้ใดใครก็ตาม ระมัดระวังทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี้อยู่เป็นนิจอยู่เนืองเนือง กวาดตายก็กวาดหนอ กวาดหนอกวาดหนอกวาดหนอ แปรงฟันก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอแปรงฟันหนอล้างหน้าหนอ ถ่ายก็ถ่ายหนอถ่ายหนอกลิ่นโชยขึ้นมาก็กลิ่นหนอกลิ่นหนอ ล้างขี้ออกจากก้นหนอล้างขี้ออกจากก้นหนอล้างขี้ออกจากก้นหนอ จนแล้วเสร็จเป็นต้น จะเปิดน้ำก็เปิดน้ำหนอปิดน้ำก็ปิดน้ำหนอเปิดไฟปิดไฟก็ภาวนาด้วย เห็นอะไรก็นึกมาที่ตาเห็นหนอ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  ได้ยินอะไรดีชั่วอย่างไรได้ยินหนอได้ยินหนอ ดักไว้ที่หูปิดประตูหูทันที เห็นอะไรก็ปิดตาประตูตาไม่ให้บาปไหลลงสู่ใจ ด้วยสติเห็นบ่ เห็นหยังกระซังเห็นหนอเห็นหนอที่ตา ถ้าสติเกิดขึ้นก่อนบาปไม่เกิดโมหะเกิดไม่ได้ บุญก็ไหลลงสู่ใจเพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่เห็นอะไรทั้งวันนี้แหละ บุญเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจทั้งหมดแต่คนไม่เข้าใจ ส่วนมากเราไม่เข้าใจอย่างนี้ ถ้าได้ให้ทานบอกวันนี้ได้ให้ทานอิ่มใจมาก สมาทานศีลรักษาศีลก็อิ่มใจมาก ได้เดินจงกรมนั่งภาวนาก็อิ่มใจมาก ส่วนมากก็จะเข้าใจเพียงเท่านี้ แต่ผู้ที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้ว เห็นอะไรทั้งวันเนี่ยบุญไหลลงสู่ใจทั้งหมดเลย บาปไม่เกิดเลย แต่ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้เห็นทั้งวันบาปเกิดทั้งวัน เห็นไหม เห็นอะไรพอใจบ้างพอใจก็เป็นโลภะ พอเห็นปุ๊บไม่พอใจก็เป็นโทสะ เห็นปุ๊บขาดสติก็โมหะเกิดไหลลงสู่ใจ วันหนึ่งเห็นอะไรบ้างบาปเกิดตลอดทั้ง วันทั้งเดือนทั้งปี เห็นไหม ส่วนทางหูถ้าได้ยินอะไรได้ยินหนอได้ยินหนอสติรู้ทันบุญก็ไหลลงสู่ใจได้ยินทั้งวันบุญไหลลงสู่ใจตลอด บาปไม่แทรกเลย แต่ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้ พอได้ยินอะไรชอบใจก็เป็นโลภะไหลลงสู่ใจไม่พอใจก็ไหลลงสู่ใจบาป ขาดสติโมหะเกิดไหลลงสู่ใจ ได้ยินทั้งวัน บาปเกิดทั้งวันไหลลงสู่ใจ ทางจมูกหอมเหม็นถ้าหอมก็ชอบใจโลภะเกิด เหม็นไม่พอใจก็โทสะเกิด ทั้งหอมทั้งเหม็นขาดสติ โลโท โมหะเกิดไหลลงสู่ใจ แต่ถ้ากลิ่นหนอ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 ที่จมูกสติรู้ทันอยู่อย่างนี้มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับบุญไหลลงสู่ใจตลอดเวลา เอาหลายไปได้บุญ นี่บ่ได้เสียอย่างได้นี่ ทีนี้ได้รสแบบนี้ อร่อยก็พอใจ โลภะก็เกิดไหลลงสู่ใจไม่อร่อยไม่พอใจก็โทสะไหลลงสู่ใจขาดสติโมหะไหลลงสู่ใจ กว่าจะอิ่มท้องบาปเต็มใจ น่าคิดไหม บาปเต็มหัวใจ แต่ถ้ารสหนอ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  เอาเข้าเอาอะไรเข้าปากก็รสหนอรสหนอ รสหนอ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 อย่างเดียว ก็จะอิ่มใจก็สมบูรณ์ไปด้วยบุญ อิ่มกายยังไม่พออิ่มใจด้วย คนมีสติมีปัญญาอยู่อย่างนี้ชีวิต ทางกายทีนี้เย็นกระทบร้อนกระทบอ่อนกระทบแข็งกระทบที่กาย ส่วนใดๆก็ตามตั้งแต่ หัวถึงพื้นเท้าจากพื้นเท้าถึงศีรษะ เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบ <coughs> ถ้าพอดีคนส่วนมากก็ชอบใจโลภะเกิดไหลลงสู่ใจ ถ้ามันหนาวเกินไปร้อนเกินไปอะไรเกินไปเจ็บเกินไป ก็ไม่พอใจโทสะก็เกิดไหลลงสู่ใจ เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบที่กายไม่มีสติโมหะเกิดไหลลงสู่ใจ ทั้งวันบาปไหลลงสู่ใจอยู่อย่างนี้ ส่วนคนมีปัญญาความเข้าใจในหลักภาวนา พอเย็นกระทบก็กระทบหนอกระทบหนอร้อนกระทบก็กระทบหนอกระทบหนอ อ่อนกระทบที่กายจุดใดก็กระทบหนอกระทบหนอ แข็งกระทบก็กระทบหนอกระทบหนอ เห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้บุญเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจ บุญเต็มใจเลย เห็นไหม คนโง่กับคนมีปัญญาต่างกันอย่างนี้ ส่วนทางจิตใจทีนี้ สมมติว่ามันคิดอะไรขึ้นมาก็คิดหนอคิดหนอ หงุดหงิดก็หงุดหงิดหนอหงุดหงิดหนอไม่พอใจก็ไม่พอใจหนอไม่พอใจหนอชอบใจก็ชอบใจหนอชอบใจหนอที่ต้นจิต กำหนดสำเนียกรู้อยู่อย่างนี้บุญกุศลเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจเห็นไหม คิดก็เป็นบุญโกรธก็เป็นบุญ หงุดหงิดก็เป็นบุญ เพราะบาปมันไม่เกิดไม่มันไม่ไหลลงสู่ใจบาปเกิดรู้ว่าบาปเกิดดับเท่านั้นเองบุญก็ไหลลงบุญก็ไหลลงสู่ใจ เห็นไหม ชอบใจก็ชอบใจเนาะชอบใจหนอไม่ชอบใจ